ดวงชะตาของชาวราศีธาตุไฟซึ่งได้แก่ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และก็ชาวราศีธนู ประจำเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์และก็ชาวราศีธนู ซึ่งเป็นชาวราศีธาตุไฟนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีนะครับประจำเดือนมกราคม ซึ่งถือว่าในเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนเริ่มต้นศักราชใหม่ในปีพุทธศักราช 2566 นั่นเองครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ในเรื่องการทำนายด้านการงานของคุณกัน ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่2นะครับปรากฏขึ้นมา ไพ่ทั้งสองใบนี้นะครับก็สื่อถึงในรูปแบบของความสำเร็จที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณเลยทีเดียวนะครับไพ่ใบแรกสื่อถึงในรูปแบบของการได้เฉลิมฉลองซึ่งกันและกันมีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการทำงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันไพ่ใบที่2ก็ยังเป็นองค์ประกอบที่ดีอยู่นะครับเป็นลักษณะของการขับเคลื่อนชีวิตและก็มีชีวิตที่เริ่มประสบความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับองค์ประกอบไพ่ทั้ง2ใบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบของการงานของชาวราศีธาตุไฟที่คุณจะได้เจอกับเรื่องราวความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองไพ่ใบแรกของคุณนั้นนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกก็เท่ากับว่านะครับชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะมีความราบรื่นกันเป็นอย่างดีเกี่ยวกับการทำงานมีความสามัคคีกันเป็นอย่างดีถ้าเกิดคุณร้องขอความช่วยเหลือจากใครก็แล้วแต่มักจะได้รับความช่วยเหลือ support สนับสนุนเกิดขึ้นเป็นอย่างดีทำให้การงานของคุณราบรื่นและก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับจนมีเกณฑ์การได้เฉลิมฉลองหรือมีเกณฑ์การที่คุณอาจจะได้หุ้นส่วนใหม่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเป็นหุ้นส่วนที่จะมาช่วยเหลือคุณเกื้อกูลคุณให้ธุรกิจประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้และก็มีเกณฑ์การสร้างความสำเร็จในกันและกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการทำงานที่พัฒนาหรือได้เป็นไปตามเป้าหมายเกิดขึ้นและก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับการ support สนับสนุนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการทำงานเป็นอย่างดีเลยทีเดียวหรือถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการใหม่นะครับก็จะเป็นลักษณะของงานใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนเท่ากับว่าคุณมีเกณฑ์การที่ได้รับงานใหม่ได้นะครับเฉลิมฉลองกับการที่จะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นใครนะครับคาดหวังเกี่ยวกับงานใหม่ก็มีเกณฑ์การได้งานใหม่ใครคาดหวังตำแหน่งใหม่หรือโบนัสอะไรที่ดีๆแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการเฉลิมฉลองมีความสำเร็จเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนสำหรับไพ่ใบที่2นะครับก็ค่อนข้างที่จะยังมีองค์ประกอบภาพรวมที่พอใช้ได้อยู่นะครับไพ่ใบนี้นะครับสื่อถึงในรูปแบบของการที่ต้องจบสิ้นอะไรบางอย่างหรือเกณฑ์การที่คุณจะต้องจบจากจุดจุดหนึ่งแล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นใหม่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงอนาคตที่สดใสรอคุณอยู่แสงสว่างภายภาคหน้ายังเป็นโอกาสที่คุณจะได้พบเจอ ฉะนั้นนะครับคุณอาจจะต้องแตกหักกับเรื่องราวในอดีตของคุณ หรือคุณอาจจะต้องจบสิ้นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานของคุณนะครับ หรืองานที่ค้างคาคุณอยู่นะครับก่อนหน้านี้อุปสรรคต่างๆ อาจจะได้รับการคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ผ่านพ้นแล้วก็จบลงก็ได้นะครับ แล้วก็ได้เดินต่อในเส้นทางที่ดีกว่าเดิม เพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับเป็นลักษณะที่เตรียมพร้อมกับการเดินทางใหม่นั่นเอง ฉะนั้นนะครับใครคาดหวังเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตของคุณนะครับกำลังก้าวหน้าแล้วล่ะครับ หรือคุณจะได้เจอเส้นทางโอกาสใหม่ๆ เข้ามาสู่ชีวิตให้คุณได้พบเจอเกี่ยวกับการที่คุณจะได้รับเห็นโอกาสนั้นๆนะครับทำให้คุณนะครับมีความหวังใหม่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่านะครับการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะว่าแผงแสงสว่างที่รอคุณอยู่ภายภาคหน้า ยังมีโอกาสที่ดีๆ มามอบให้กับคุณนั่นเองครับไพ่ใบนี้สื่อถึงการเตรียมพร้อมการเดินทางครั้งใหม่เกิดขึ้นนะครับแต่การเตรียมพร้อมการเดินทางครั้งใหม่ อาจจะต้องเป็นการจบสิ้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก่อนนั่นเอง ก็เหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับมันอาจจะหมายถึงการสะสางปัญหา หรือแก้ปัญหาให้จบลงทำให้ชีวิตของคุณได้ปลดปล่อยได้ปลดล็อกได้ด้วยเช่นเดียวกัน เท่ากับว่านะครับการงานของคุณนะครับในเดือนนี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลัง ยังเป็นลักษณะของการทำงานที่อาจจะดูเหนื่อยนิดนึง แต่ก็สุดท้ายนะครับคุณก็ยังสามารถแก้ปัญหา และก็สามารถผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันทำให้คุณได้พบเจอกับเส้นทางใหม่ และก็ทำให้คุณมีความสุขเกิดขึ้นนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลัง แต่ก่อนที่คุณจะเจอความสุขก็อาจจะต้องเจอกับในเรื่องราวของความกดดันอะไรบางอย่างได้ด้วยนะครับสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังเกี่ยวกับการงานของชาวราศีธาตุไฟนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินนะครับของชาวราศีธาตุไฟในเดือนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นนะครับก็สื่อถึงว่านะครับเป็นเรื่องราวของความสำเร็จเป็นอย่างดีไพ่ใบที่2ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับองค์ประกอบทั้ง2ใบนี้นะครับค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันก็คือความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนั่นเองจึงส่งผลทำให้นะครับในเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีธาตุไฟนั้นค่อนข้างจะมีอิทธิพลในด้านบวกอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวครับที่คุณจะลุ้นได้เกี่ยวกับความสำเร็จกับการเงินที่คุณรอคอยอยู่มีเกณฑ์การที่คุณจะได้เฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะครับในไพ่ใบแรกนั่นเองแล้วก็ไพ่ใบที่2นะครับก็เป็นไพ่แห่งความสมบูรณ์กันเลยทีเดียวที่คุณจะได้รับเกี่ยวกับความบริบูรณ์ด้านการเงินของคุณนะครับใครคาดหวังเงินใหญ่ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีกับเงินที่คุณรอคอยอยู่ได้เลยทีเดียวมีเกณฑ์เฉลิมฉลองและก็มีเกณฑ์การที่คุณจะกินเลี้ยงสังสรรค์สร้างความสุขให้กับตัวเองนะครับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณ ช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินเป็นอย่างดีถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการที่คุณรอคอยอยู่เกี่ยวกับการเงินคุณก็มีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จในการเงินที่คุณรอคอยอยู่มีเกณฑ์การที่คุณจะเลี้ยงเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับใครคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องราวของโชคลาภแล้วก็คุณก็หวังได้เลยทีเดียวนะครับที่จะได้รับโชคลาภเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีเกณฑ์การที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีด้านการเงินของคุณค่อนข้างที่จะคลี่คลายสถานการณ์ได้เลยทีเดียวหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครติดขัดด้านการเงินอยู่ร้องขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านการเงินจากคนรอบข้างก็จะได้รับเกณฑ์สนับสนุนเกณฑ์การ support กันเป็นอย่างดีหรือถ้าเกิดใครนะครับคาดหวังออเดอร์ปังๆรัวๆให้มีเงินเข้ามาเยอะๆในเดือนนี้ลูกค้าคุณก็จะเข้ามารัวๆให้คุณประสบความสำเร็จจนเป็นเรื่องราวที่ต้องฉลองกันเลยทีเดียวได้ด้วยเช่นเดียวกันเท่ากับว่านะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของชาวราศีธาตุไฟเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียวล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในช่วงครึ่งเดือนหลังกันบ้างนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่าครับการเงินของคุณในช่วงครึ่งหลังนั้นถือว่าเป็นการเงินที่ดีมากๆมีความสำเร็จมีการลงตัวมีเรื่องราวของการเงินที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณรอคอยอยู่เท่ากับว่านะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการสำเร็จด้านการเงินหรือเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ของการตั้งครรภ์ฉะนั้นมันอาจจะหมายถึงการที่คุณอาจจะเห็นลู่ทางโอกาสนะครับเกี่ยวกับความสำเร็จในเรื่องราวของการเงินช่องทางใหม่ๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่กันเลยทีเดียวเพราะไพ่ใบนี้เป็นองค์ประกอบแห่งความสมบูรณ์แบบเกี่ยวกับการได้ใช้ชีวิตอย่างสุขบริบูรณ์นั่นเองครับทำให้การเงินนะครับที่คุณรอคอยอยู่หรือใครคาดหวังเกี่ยวกับการเงินในเดือนนี้นับว่าจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับเรียกได้ว่าตลอดทั้งเดือนกันเลยแหละครับเพราะว่าไพ่ใบแรกในช่วงครึ่งเดือนแรกว่าดีแล้วครึ่งเดือนหลังก็ยังดีอีกนั่นเองครับจึงเป็นที่มาว่านะครับการเงินของชาวราศีธาตุไฟในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับช่องทางการเงินของคุณได้ด้วยนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับความรักของชาวราศีธาตุไฟกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีธาตุไฟนะครับในเดือนมกราคมนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์กันเลยทีเดียวครับเกี่ยวกับความรักของคุณไพ่ใบที่2ก็ยังดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับองค์ประกอบไพ่ครับเกี่ยวกับความรักก็ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จดีเลยทีเดียวเกี่ยวกับในเรื่องความรักของคุณไพ่ใบแรกสื่อถึงในรูปแบบของการได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขระหว่างสามีและภรรยาถือว่าเป็นเรื่องราวของความสมบูรณ์แบบกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับคนโสดอาจจะเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะองค์ประกอบไพ่ใบแรกนะครับเป็นลักษณะของครอบครัวที่เป็นครอบครัวเป็นปึกแผ่นแล้วนั่นเองครับฉะนั้นนะครับใครที่คาดหวังเกี่ยวกับรักใหม่อาจจะดูอึมครึมนิดนึงอาจจะดูโอกาสของคุณยังไม่ค่อยมีเข้ามาสักเท่าไหร่เพราะว่าไพ่ใบที่2มันยังเป็นลักษณะของการที่คุณยังดูโดดเดี่ยวอยู่ยังดูชีวิตที่อยู่เพียงลำพังอยู่นั่นเอง ทำให้นะครับความรักของคุณนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของคนที่โสดอยู่นะครับอาจจะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ามีคนดีๆเข้ามาในชีวิตแต่มันก็อาจจะยังไม่ค่อยสำเร็จอย่างต่อเนื่องได้ด้วยเช่นเดียวกันอาจจะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาหรือคนที่เข้ามาชอบพอของคุณให้คุณได้เห็นโอกาสให้คุณได้เห็นนะครับเกี่ยวกับอนาคตเกิดขึ้นได้แต่มันก็ยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าครึ่งเดือนหลังของคุณยังไม่ลงตัวนั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าครอบครัวของคุณจะเป็นครอบครัวที่สุขสันต์กันเลยทีเดียวมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีความรักของคุณมีความชื่นมื่นหรือมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้สูงกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่มีความรักต้องการพัฒนาหรือนะครับคาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จแล้วก็เกี่ยวกับความรักก็จะมีเกณฑ์การที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเกณฑ์การความรักของคุณก็จะมีเกณฑ์การเข้าอกเข้าใจมากขึ้นมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นบางคู่อาจจะเข้าสู่ประตูวิวาห์หรือมีเกณฑ์การตกลงปรงใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสำเร็จในอนาคตวางแผนร่วมกันเกี่ยวกับการสร้างทรัพย์สินการสร้างรากฐานความสำเร็จระหว่างคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นเดียวกันอีกในหนึ่งก็ยังถือว่านะครับความสำเร็จระหว่างคู่ครองคุณก็จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการที่คู่คุณนะครับได้รับความสำเร็จจนทำให้คุณได้รับอานิสงส์เกี่ยวกับความสำเร็จของคู่ตามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับก็ถือว่านะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเกี่ยวกับความรักของชาวราศีธาตุไฟนั้นนับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเลยทีเดียวล่ะครับส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูจืดชืดจืดจางนิดนึงดูอึมครึมดูใช้ชีวิตเพียงลำพังนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าคนโสดนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าไม่ค่อยนะครับมีความสำเร็จสักเท่าไหร่เพราะองค์ประกอบของคุณยังใช้ชีวิตเพียงลำพังอยู่นะครับส่วนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าต่างคนต่างโฟกัสไปในเรื่องราวของตัวเองจนอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่กันสักเท่าไหร่นั่นเองครับแต่องค์ประกอบไพ่นะครับก็ยังสื่อถึงในลักษณะของการที่เรียกว่ายังดีอยู่ไม่ได้สื่อถึงในลักษณะของไพ่ที่แย่ๆหรือมีรูปแบบของการทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นเองก็ยังถือว่านะครับความรักของคุณยังดีอยู่นะครับสำหรับในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุไฟนะครับซึ่งได้แก่ชาวราศีเมษชาวราศีธนูและก็ชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับก็ต้องบอกว่านะครับในเดือนมกราคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับของชาวราศีธาตุไฟกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินและก็รวมถึงในเรื่องของความรักนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะลงตัวในทุกๆด้านนั่นเองนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ